สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการแต่งกิ่งทุเรียนกันนะครับ นี่ครับกิ่งนี้ มันเล็กกว่ากิ่งนี้นะครับ แล้วมันก็ทับกันด้วย เราก็จะตัดออกครับ กิ่งนี้ก็เล็กนะครับ โตตามเพื่อนไม่ทัน ตัดเลยครับ กิ่งเล็กๆนี้ก็เอาออกเลยนะครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้มันซ้อนกัน เห็นไหมครับ กิ่งล่างจะสมบูรณ์กว่า ก็เลยเอานี่กิ่งนี้ออก แล้วก็มาอันนี้อีกนะครับ มันก็จะซ้อนกันอีก กิ่งล่างจะสมบูรณ์กว่า ก็เลยเอากิ่งนี้ออก อันนี้ก็ตัดไล่ไปเลยนะครับ ไล่ประมาณครึ่งหนึ่งของปลายกิ่งอะครับ แขนงเล็กๆนี่ก็เอาออกเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ไล่ประมาณไปถึงประมาณครึ่งหนึ่งของกิ่ง ประมาณนี้นะครับ ก่อนเราแต่งกิ่งเนี่ยเราควรใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับ ประมาณ 7 วัน เพื่อให้ต้นไม้มีธาตุอาหาร พยายามให้แสงเข้าถึงในทุกๆกิ่งนะครับ มาดูต้นนี้กันนะครับ เนี่ยครับแขนงเล็กๆเราตัดออกเลย กิ่งเล็กๆแบบนี้มันโตไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับ ตัดออกเลย อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่ากิ่งนี้มันซับซ้อนอยู่กับกิ่งนี้ครับ มันบังแสงกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันทับกับกิ่งล่าง กิ่งนี้ก็ค่อยๆตัดไล่ไป เนี่ยครับแขนง ตัดค่อยๆไล่ไป ให้เขามีแต่ปลายก็พอ ตัดไล่ไปประมาณครึ่งหนึ่งของกิ่งครับ ข้างบนเราก็ค่อยๆมาแต่งใหม่ก็ได้นะครับ เน้นข้างล่างก่อน แต่งประมาณครึ่งหนึ่งของลำต้น แล้วก็ในกิ่งก็แต่งประมาณครึ่งหนึ่งของกิ่ง นี่นะครับ กิ่งนี้มัน บนกับล่างมันซ้อนกัน เราก็เลยต้องตัดกิ่งล่าง เพราะว่ากิ่งล่างมันเล็กกว่า กิ่งนี้ก็รีบเล็กบนกับล่างซ้อนกันนะครับ เลือกกิ่งที่ใหญ่เอาไว้ แล้วก็กิ่งที่เล็กตัดออก อันนี้เหมือนกันแขนง ไล่ตัดออกเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กิ่งเล็กที่มันไม่สมบูรณ์เอาออกเลยครับ กิ่งเล็กๆเยอะ ต้นนี้นะครับ กิ่งข้างล่างมันซ้อนกันเกินไป แล้วก็ข้างล่างเนี่ยต่ำเกิน ก็เอาออกเลยครับ โอเค แล้วก็กิ่งนี้ เล็ก ตัดเลยครับ นี่ก็ซ้อนกันนะครับ นี่เห็นชัดๆเลยว่าซ้อนแล้วก็กิ่งบนเล็กก็เอาออก โอเค กิ่งนี้ก็ตัดไล่ไป อันนี้ยังไว้ไว้ก่อนนะครับ จริงๆมันก็ซ้อนต้องเอาออกเลย เอาออกเลยก็ได้ครับ อันนี้เล็กเอาออกเลยครับ นี่นะครับ กิ่งมันเล็กก็เอาออกเลย ไว้มันก็ไม่ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวมันก็รีบแห้งไปเอง เราตัดออกไปเลย ได้ไม่ต้องเปลืองอาหาร โอเค ก็จะดูโล่งขึ้นมานิดนึง นี่นะครับ ก็กิ่งเล็กอย่างนี้ก็เอาออกเลย ไอ้กิ่งนี้มันอยู่ต่ำเกินไปก็ต้องเอาออกครับ แล้วก็เล็กด้วย